สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะครูขออนุญาตนะคะสอนนักเรียนผ่านทางคลิปสอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยครูติดภารกิจนะคะต้องเข้าประชุมออนไลน์นะคะในคาบเรียนของนักเรียนพอดีเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูจึงขออนุญาตนะคะปรับวิธีการเรียนในคาบเรียนวันนี้นะคะ โดยวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยดูคลิป การสอนอันนี้ของครูนะคะ ในเรื่องของคำยืมจากภาษาอังกฤษนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำในคาบวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะก็คือ 1 นะคะ จดบันทึกลงสมุดนะคะ เป็นสมุดงานครั้งที่ 25 นะคะ หัวข้อคำยืมจากภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยส่งงานนะคะเข้าไปใน Classroom ได้เลยนะคะ เป็นงานครั้งที่ 25 นะคะ เขียนวันที่ครั้งที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อจดสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ ต้องทำในคาบเรียนเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำนะ วันนี้เนี่ย ครูจะมีการควิสนะคะท้ายคาบเรียนด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับเรื่องคำยืมจากภาษาอังกฤษที่เราเรียนในวันนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เมื่อ ครูสอนจบแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ครูจะส่งลิงก์ข้อสอบนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบทดสอบนะคะ ในตอนท้ายคาบนะคะ แล้วก็แบบทดสอบของครูเนี่ยจะให้เวลาทำแค่ ภายในคาบเท่านั้นนะคะ ดังนั้น เรื่องของลิงก์ข้อสอบ แล้วก็เวลาในการทำข้อสอบเนี่ยให้นักเรียนติดตามได้ในไลน์กลุ่มภาษาไทยได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเรามา ดูเนื้อหาที่ครูจะสอนวันนี้ก่อนนะคะ เรื่องคำยืมจากภาษาอังกฤษนะ จริงๆแล้วเราเนี่ยได้ยืมภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ มีมากมายหลายคำเลยนะคะที่เราได้พูดคุยนะคะ โดยใช้คำที่เราเนี่ยยืมมาจากภาษาอังกฤษนะคะแต่ทีนี้ วิธียืมคำมาจากภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีทั้งหมดเนี่ย3วิธีด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด3วิธีนะคะ โดยวิธีที่1นะคะ เราเรียกว่าวิธีทับศัพท์ค่ะ วิธีทับศัพท์นี่คือวิธีที่1นะคะ วิธีที่2การบัญญัติศัพท์นะคะ และวิธีที่3คือการแปลศัพท์นะคะ ทั้ง3วิธีนี้คือวิธีในการที่ ภาษาไทยนะคะนำภาษาอังกฤษนะคะเข้ามาใช้ นะคะในภาษาไทยด้วย3วิธีเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ ในวิธีแรกการทับศัพท์ การทับศัพท์คืออะไร จำง่ายๆเลยนะ การทับศัพท์ก็คือการที่เรายืมคำภาษาอังกฤษมานะคะ แล้วก็ออกเสียงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ ไม่มีการสร้างคำขึ้นใหม่ หรือไม่มีการออกเสียงใหม่ ใช้เสียงเดิม เช่นเดียวกับคำในภาษาอังกฤษที่เรายืมมา ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนอย่างเช่นคำว่า ฟุตบอล ฟุตบอลคือคำในภาษาอังกฤษที่คนไทยยืมมา และก็ใช้คำว่าฟุตบอล แบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าวิธีนี้เนี่ยคือวิธียืมมาแบบทับศัพท์ ภาษาอังกฤษบอกฟุตบอล คนไทยก็ออกเสียงว่าฟุตบอล ออกเสียงเหมือนเดิมเป๊ะ เราเรียกว่าการทับศัพท์นะคะ ส่วนวิธีที่2ล่ะ วิธีที่2การบัญญัติศัพท์คืออะไร การบัญญัติศัพท์หรือศัพท์บัญญัติก็คือการที่คนไทยเนี่ยนำคำภาษาอังกฤษมาบัญญัติเป็นคำใหม่ โดยใช้ภาษาไทยนะคะ โดยใช้ภาษาไทย โดยผู้ที่มีหน้าที่บัญญัติศัพท์ขึ้นมานะคะ ก็คือหน่วยงานที่เรียกว่าราชบัณฑิตยสถาน เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการดูแลนะคะ การให้ความหมายของคำแต่ละคำ การใช้คำต่างๆ หน้าที่ของคำนะคะ รวมทั้งเป็นผู้ที่จัดทำนะคะ พจนานุกรมด้วยนะคะ ดังนั้นหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วนะคะ สำหรับหน่วยงานที่ชื่อว่าราชบัณฑิตยสถานที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับภาษาไทยนั่นเองนะคะการบัญญัติศัพท์เป็นอย่างไรนะคะ การบัญญัติศัพท์อย่างเช่นนะคะ เราได้คำศัพท์มา คำว่า globalization เป็นคำในภาษาอังกฤษนะคะ globalization เมื่อเราได้คำนี้มาเนี่ย ถ้าเราจะใช้ในภาษาไทยโดยการพูดทับศัพท์ว่าประเทศของเราเนี่ยเข้าสู่ globalization แล้วนะ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะฟังดูแล้วยาก มันแปลว่าอะไรล่ะ globalization เนี่ย มันแปลยาก ดังนั้นราชบัณฑิตยสถานเนี่ย ก็เลยยืมคำว่า globalization เนี่ย มาใช้ในภาษาไทยโดยวิธีการบัญญัติศัพท์ขึ้นใหม่นะคะ กลายเป็นคำว่า โลกาภิวัตน์ ดังนั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโลกาภิวัตน์ก็คือการบัญญัติศัพท์นะคะ ที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ นั่นก็คือมาจากคำว่า globalization เรามาบัญญัติศัพท์ใหม่กลายเป็นคำว่าโลกาภิวัตน์นะ โดยคำว่าโลกาภิวัตน์เนี่ย คนไทยก็นิยมนะคะ ที่จะ สร้างคำใหม่หรือว่าบัญญัติศัพท์ใหม่เนี่ยโดยใช้คำในภาษาบาลีหรือสันสกฤตนั่นเองนะคะ ก็มาจากคำว่าโลกบวกอภิวัตน์ นะก็กลายมาเป็นคำว่าโลกาภิวัตน์ซึ่งก็หมายถึง ยุคสมัยที่มีการพัฒนานะคะยุคโลกาภิวัตน์ยุคที่มีการพัฒนาแล้วเจริญแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้น globalization เนี่ยเป็นตัวอย่างของการยืมคำมา แต่ไม่ได้ยืมมาใช้ในการทับศัพท์ แต่ยืมมาใช้ในลักษณะของการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ ดังนั้นพวกศัพท์บัญญัติเนี่ยมันก็จะเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างเกี่ยวกับ วงวิชาการมันจะเกี่ยวกับ ทางราชการนะคะ ศัพท์วิชาชีพต่างๆนั่นเองนะคะ พวกการบัญญัติศัพท์นะ เช่น วิชาชีพทางการแพทย์นะคะ วิชาชีพทางอุตสาหกรรม ทางวิศวกรรม ทางการศึกษา อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศัพท์บัญญัติเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายที่ ภาษาไทยยืมคำภาษาอังกฤษเข้ามานะคะ ในเรื่องของการแปลศัพท์นะ การแปลศัพท์ก็คือเราได้ศัพท์ภาษาอังกฤษมาปุ๊บ เราก็แปลเป็นไทยเหมือนกับแปลศัพท์ภาษาอังกฤษทั่วไป ไม่ได้มีการสร้างคำขึ้นใหม่นะคะ เป็นในลักษณะของการแปล อย่างเช่น การแปลอย่างเช่นนะคะคำว่า dry ice dry ice นะคะคำนี้เป็นคำยืมภาษาอังกฤษ dry ice เรายืมคำว่า dry ice เข้ามานะคะ แล้วเราก็นำมาใช้โดยการแปลศัพท์ก็กลายเป็นคำว่าน้ำแข็งแห้ง เราจะสังเกตว่าการแปลศัพท์ก็คือการแปลค่อนข้างที่จะตรงตัวนะคะ เหมือนกับเราแปลความหมายของคำศัพท์ทั่วไปนะในที่นี้ dry แปลว่าแห้งใช่ไหมคะ ส่วน ice แปลว่าน้ำแข็ง ก็รวมกัน dry ice คนไทยก็เรียกว่าน้ำแข็งแห้งนั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้คือการยืมคำภาษาอังกฤษนะคะ ทั้ง 3 วิธีนะคะ ได้แก่ 1 นะคะ ทับศัพท์ เช่น ฟุตบอล 2 บัญญัติศัพท์นะคะ เป็นพวกศัพท์วิชาชีพเสียเป็นส่วนใหญ่ เช่น globalization บัญญัติเป็นโลกาภิวัตน์เป็นต้น และ 3 วิธีการแปลศัพท์ ก็จะแปลตรงๆ เช่น dry ice แปลเป็นน้ำแข็งแห้งเป็นต้นนะคะ อันนี้คือ 3 รูปแบบในการที่เรายืมคำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ในภาษาไทยนะ ส่วนหลักการสำคัญเลยก็คือนะคะ ถ้าคำไหนมี คำภาษาไทยใช้ เราจะ ใช้คำภาษาไทยก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้คำทับศัพท์ ถ้าคำไหนมีภาษาไทยใช้นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีคำมาให้เลือกสองคำ มีคำว่า bank แบงค์นะคะ กับธนาคาร มีสองคำ เราบอกว่าวันนี้ ฉันจะไป เบิก เงิน ที่ ในกรณีนี้นะคะ เราจะไปเบิกเงินที่ไหนดี นะคะ เราควรจะบอกว่าเราจะไปเบิกเงินที่แบงก์หรือไปเบิกเงินที่ธนาคารดีนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ ตราบใดที่เรามีคำภาษาไทยใช้ ให้เราเลือกใช้ภาษาไทยก่อนนะคะ เลือกใช้ภาษาไทยก่อน ดังนั้นเราจะเลือกใช้คำว่าธนาคารก่อนนะ แต่ถ้าคำไหนที่เราไม่มีภาษาไทยใช้ เราก็ค่อยทับศัพท์ ต่อไปนะ แต่ถ้าคำใดมีภาษาไทยใช้ เราก็เลือกใช้คำที่เป็นภาษาของเราก่อนนั่นเองนะคะอันนี้คือหลักนะคะของคำยืมภาษาอังกฤษนะคะนอกนั้นก็จะมีตัวอย่างนะคะมากมาย เช่น ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการทับศัพท์นะคะ เราก็จะออกเสียงเหมือนเดิมเป๊ะเลย เกม กราฟนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ การ์ตูน อันนี้เรียกว่าทับศัพท์นะคะ คลินิก โควต้า นะคะ ไดโนเสาร์ เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ย ลักษณะนี้เราออกเสียงเหมือนกับภาษาอังกฤษดั้งเดิมเนี่ย เราจะเรียกว่าวิธีทับศัพท์นะคะ ต่อไปวิธีที่2บัญญัติ ราชบัณฑิตเขาก็จะสร้างคำขึ้นใหม่ ขึ้นมาแทนคำภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นนะคะ Airport ก็สร้างขึ้นมาเป็นสนามบินนะคะ Globalization ก็เป็นโลกาภิวัตน์ Science ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ Telephone เป็นโทรศัพท์ Reform เป็นปฏิรูปนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าศัพท์บัญญัติก็ค่อนข้างจะเป็นคำศัพท์ที่ดูยากขึ้น ดูเขียนยากขึ้น เนื่องจากว่าศัพท์บัญญัตินั้นมักจะใช้ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ มาเป็นศัพท์ที่บัญญัติขึ้นใหม่นั่นเองนะคะ มันก็เลยดูเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากขึ้นนะคะ และวิธีที่3นะคะ วิธีการแปลศัพท์ วิธีนี้ก็แปลง่ายๆนะ เราก็จะสังเกตว่าพอแปลมาแล้วเนี่ย ถ้อยคำภาษาก็จะไม่ยากเท่ากับศัพท์บัญญัติเมื่อสักครู่นี้นะคะ เช่นคำว่า blackboard กระดานดำ enjoy สนุก handbook หนังสือคู่มือ เราจะสังเกตว่ามันจะแปลศัพท์ตรงๆเลยนะคะ school โรงเรียน short story เรื่องสั้นเป็นต้นนะคะ อันนี้คือการแปลศัพท์นะนี่คือ3วิธีนะคะ ที่ภาษาไทยเนี่ยยืมคำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ในภาษาไทย นอกจากนั้นก็จะมีตัวอย่างคำทับศัพท์อีกเยอะแยะมากมายนะคะนี้นักเรียนก็สามารถไปอ่านดูด้วยตนเองได้นะคะ เช่นกราฟนะคะ การ์ตูน กิฟต์ กลูโคสนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ให้นักเรียนเนี่ยไปนั่งอ่านดูเองนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยสะกดอย่างไรนะคะ ถัดมานะคะ ข้อสังเกตอีกนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะของคำภาษาอังกฤษที่เรายืมมานะคะ ในเรื่องของการเขียน ก็มักจะมีตัวการัน นะ ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ ภาษาไทยแท้ๆของเราเนี่ยจะไม่มีตัวการันเลยนะ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีการัน แล้วก็มักจะมีการันที่อยู่ตรงกลางคำด้วยนะคะ อย่างเช่น farm chalk card เนี่ยนะคะ อยู่ตรงกลาง หรืออาจจะมีการันอยู่ท้ายคำไปเลยก็ได้นะคะ my มอไซค์ show เป็นต้นนะคะ อันนี้คือข้อสังเกตนะ ต่อไปนะคะ มีคำควบกล้ำแปลกๆที่ไม่มีในระบบภาษาไทย อย่างเช่นควบกล้ำนะคะ ทรนะ ก็อย่างเช่น transistor นะคะ หรือบรนะคะ อย่างเช่น เบรก บรนะคะ หรือบอใบไม้ลอลิงนะคะ เช่น block block นะคะ ฟรนะคะ free for fun ลอลิง flight นะคะ ดอเด็กรอเรือ drop อย่างเงี้ย พวกคำควบกล้ำพวกนี้คือคำควบกล้ำที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นเราจะเจอเฉพาะคำที่เรายืมมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายภาษาอังกฤษก็มักจะมีตัวสะกด for fun ลอลิง ซอโซ่ ชอช้าง สอเสือ แล้วก็สอสลานะคะ อย่างเช่น อีเมลนะ เนื่องจากว่าคำว่าอีเมลเนี่ยมันลงท้ายด้วย L ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลย เวลาสะกดเป็นภาษาไทยก็จะสะกดด้วยลอลิงนะคะ ตามตัวอักษรที่เราถอดมาจากภาษาอังกฤษดั้งเดิมของเขานั่นเองนะคะ ต่อไปหรือคำว่าโบนัสอย่างเงี้ยนะ มันก็มาจากโบนัส B O N U S นะคะ เวลานำมาถอดเป็นภาษาไทยก็ นำตัว S มา มันก็มาแทนด้วยสอเสือนั่นเองนะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เวลาเราพูดว่าโบนัส แล้วเราเนี่ยจะชอบใส่เติม S เข้าไป ก็เพราะว่าเราถอดเสียงมาจากคำภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะหรือคำว่า cashier cash อย่างเงี้ยนะ มันก็มาจากตัว ch cash ใช่ไหม เราก็จะชอบออกเสียงว่า cash ไปด้วย เนื่องจากว่าเวลาเราทับศัพท์นั่นหมายความว่าเราถอดเสียงภาษาอังกฤษมานั่นเองนะคะอันนี้คือลักษณะนะคะของคำยืมภาษาอังกฤษนะคะที่เข้ามาปะปนนะคะอยู่ในภาษาไทยของเรา นอกนั้นก็จะมีตัวอย่างนะคะ เยอะแยะมากมาย อันนี้นักเรียนก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ โดยทั้ง สไลด์ต่างๆเนี่ยครูก็ได้นำลงไปใส่ไว้ในอัลบั้มนะคะ กลุ่ม Facebook เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้นะ สุดท้ายนี้นะคะ เมื่อนักเรียน ศึกษาคลิปนี้นะคะ ฟังคลิปสอนของครูจบแล้ว วันนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือควิสท้ายคาบ ถามว่าควิสท้ายคาบทำอะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปรอที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นะคะ ลิงก์ข้อสอบควิสเนี่ยนะคะ ลงไปที่ไลน์กลุ่ม แต่ครูขออธิบายก่อนนะคะ ควิสเนี่ยนักเรียนจะต้องดูเอกสารในหน้านี้ด้วยนะคะ เอกสารในหน้านี้นะ หน้านี้เนี่ยจะมีข้อความมาให้ มีเนื้อเรื่อง มีเรื่องราวนะคะ ให้นักเรียนคัดเลือกคำจากเรื่องราวนี้นะคะ ที่เป็นคำยืมภาษาอังกฤษนะคะ ต้องเป็นคำยืมภาษาอังกฤษนะคะ ที่อยู่ในเรื่องราวนี้นะ คัดเลือกไป 10 คำค่ะ แล้วนำไปเติมลงในควิสนั้นนะคะนำไปเติมลงในควิสนั้นได้เลย โดย 10 คำที่นักเรียนเลือกนะคะ นักเรียนไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้นะว่านักเรียนจะใส่คำไหนลงไปที่ช่องไหนนะคะ สามารถใส่ได้ช่องใดก็ได้ แต่ขอให้ใส่แค่ข้อละ 1 คำเท่านั้นนะ ข้อละ 1 คำ คำใดก็ได้ไม่มีการเรียงลำดับนะคะดังนั้นวันนี้จบบทเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนไปรอลิงก์แบบทดสอบนะคะ ได้ในรายกลุ่มภาษาไทยห้องเรียนของตนเองนะคะ เวลาในการทำแบบทดสอบนั้นให้เวลาแค่ แป๊บเดียวนะ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งเวลาลงไปในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งว่าหมดเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เมื่อหมดเวลาก็คือหมดเวลานะ เป็นกิจกรรมในคาบนะคะ ก็ไม่ต้องติดตามสอบทีหลังนะคะสำหรับใครที่ขาดสอบนะโอเค แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งสมุดครั้งที่ 25 นี้นะคะ ลงไปใน Classroom ภายในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ครูเตรียมมาก็มีเท่านี้นะคะ ให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ เข้าไปรอลิงก์ข้อสอบได้ในไลน์กลุ่มเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ